ยื 60 บาท สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์เด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปตลาดพี่น้องเอ้ย เมื่อย
ตามไปส่งให้
เมื่อยขี่รถตะเวนตะเวนตะเวนเมื่อวานนี่ลอย
ซื้อเห็ดบดเขาโลหนึ่ง
มาซอยเห็ดบดกระด้างไว้พี่น้องเอ้ย ไว้ซุบซุบซุบ
เดี๋ยวบ่กบก็มีแต่ตัวน้อยๆ เขาบ่เอา
หา เดี๋ยวจะไปหาอยู่วันนี้
ซอยไว้ ไว้อ่อน
เอาปลายมานี่นะ
เออ ตัวนั้นอ่อนแล้วเอาแต่ปลายมันตัดมาเป็น
อันอ่อนบ่
ซอยแต่ว่าสุก
พอแต่อันแก่ๆ
เขาก็ให้เลือกเอาอยู่ดอก จับก็เลยจะหนีจะเขาซอยออกปลายมันเหงามันนะมันจะจับง่าย
ซอยตอนใหญ่นะ
ตอนใหญ่เนี่ยไว้อ่อน ตอนนั้น
บ่ อันนั้นน่ะ
เออ แล้วก็มาพัก
สับอีกเทื่อหนึ่ง
เพราะว่าเราต้องล้างก่อนเด้ ไปแล้วก็ล้างแล้วจะมาสับ ไปต้มซะก่อนจะมาสับ
เห็ดบดกระด้าง
จักหน่อยมันก็บ่มีแหละ เขาว่ามันยังสิออกอยู่เทื่อนึงนะ หมอกลงแห้งมันก็ออก
ฝ้าด่างอยู่นะเสือ
ใส่งา ใส่กบพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาก็แซ่บ
ใส่หัวหอย ถ้ามีหัวหอยใส่แล้วแซ่บ
นี่ดอกมันอ่อนมัน ใส่แต่ปลายเนี่ย ใส่พญาคันไปเปียกบ้านนี่นะ ไปอยู่ไป
มันบ่ได้มีอันอ่อนอันนี้
แก่ๆ กับอันนั้น นี่เดี๋ยวนี้มันอ่อนเลย
ก็อย่าเฮ็ดกินอีหยังเด้
ดูค่ะ
ยามเช้าๆ นะบ่ค่อยกินกับข้าว นี่เลยไม่ได้ไปเดินเฉิดฉายเลยพี่น้องเอ้ย เหนื่อยแฮง
ลงมาเล่น
ตื่นก็ตื่นจน 6 โมง ตื่นตั้ง 6 โมงค่ะ ปกติตื่นตี 4 ตี 5
โอ้ย ตื่นมาตี 2 ลุกมาเข้าห้องน้ำ ว่าบ่หลับเลย สิมาหลับ มาหลับตอนตี 5 ตื่นโทรมาเมื่อสวด บ่ได้กินยานั่นลงแน่ คิดว่าคือสินอน
ช่วงนี้จีน่าก็บ่ได้ลงมาแล้วพี่น้อง เอารถไปซ่อม แล้วบ่รถ
ว่าให้ทันวันคาน ก็มื้ออื่นแหละว่ามื้ออื่นเดี๋ยวรอลงมาปาไว้
หาเงินซ่อมรถ โอ้ย เมื่อยนำ
หาเงินมานี่จักพอหรือบ่ค่าซ่อมรถ จะบ่จกเงินตัวอย่างอื่นจะเติม เพราะว่ามันหมดหลายอีหลี บ่ได้ว่าแต่ 25,000 แต่ก่อนๆ มันหันได้เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อยู่
ซื้อรถก็มันรถห้างพี่น้องเอ้ย แต่คือรถทางฝั่งไทยนั่น 2-3 แสน โอ้ สภาพดีๆ อันนี้นั่นแสนสองแสนนั่นห้าง พอเฮ็ดข้างทั่วแล้ว รถกับรถอันฮุนไดดอก แก่เลยตัวนี้ บ่ผ่านประกาศอีกแล้ว
ถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิไปบ่ ไปจั่งสิไปเอง
ยังกว่า
เสียง เสียงอันนี้มันสิอ่อน เอาแล้วเราตัดไปเลย ไว้ อ่อนปลายมัน
หยาบๆ คือหนังนี่ก็พากันกินเนาะ หนังนี่ก็ได้
มันสุก ผักมันๆ มันก็
ลูกใส่งา อยากให้ไปกินเลย จังหัน ใกล้สิบุญบ้านมาอีกแล้ว โอ้ย จักหน่อย มีบุญมีศีลก็สาธุอยู่ดอกค่ะ อ่าฮะ
รอจะมีทำกระปุก ก็จะเอาข้าวมาให้ ข้าวกับ
มีบุญมีศีลแล้วก็เว้าเรื่องงออย่างเดียว
เอามากิน
เฮ็ดบุญ หารายได้สร้างถนนคอนกรีตคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
สร้างไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว
แล้วบุญ
ในหมู่บ้าน
แล้วบุญนี่ก็สิเริ่มแล้วจักเริ่มเฮ็ดถนนต่อ
ความคาดหวังนะ เพิ่นเว้ากองประชุมมื้อนั้นนะ คล้ายๆ ว่าคันว่าหนทางนั้นบ่มาแล้วก็ถือว่าเฮ็ดนะ เฮ็ดไปเรื่อยจนฮอดบ้านนาราม
คันหนทางอัน
สร้างไปเรื่อย
หนทางลาดยาง มีโครงการมา
เพิ่นก็คือพ่อบ้านว่าแหละ เพิ่นก็มาเว้าว่าสิได้ให้จักยามใดแหละ
ก็พอแต่มาให้ความหวัง
เราก็เว้าที่หัวอยู่
พอแต่มาให้ความหวังซื่อ
ๆ มีก็เฮ็ดไปโลดนะ
เสียงสลายทางใต้นี่ก็สิคือไปเฮ็ดกับมันโรงเรียน
ทางใดก็อยากได้ คือว่าอะไรอยากให้มันกินขี้ฝุ่น ทางเฮือนเฮาก็อยากได้
ฮอดยามบ่ได้มันหักสิได้ ไม่รีบค่ะ เห็นบ้านเมืองได้ส่ำนี้ก็โอเคเลย
เฮ็ดลงทางโรงเรียนก็สะดวกเล็กน้อย ไปลงทางโรงเรียน เฮ็ดลงทางใดก่อนก็อาจสิเฮ็ดถึงในพี่ที่ก่อน ออกทางนายก
ประสาท
ฮอดเส้นที่ประสาทแล้วก็หยุด
ถ้าแท้ก็ให้อนามัยเด้อ หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันกว่า หน้าบ้านเจ้าของก็สิขี้คร้านเฮ็ด แล้วแต่แหละ มันฮุกก็เยอะอยู่หั่นแหละ
ได้นี่ก็บ่ได้ทางแต่เหิง
ไผประกาศ บ่ได้แม่นเสียงพ่อบ้าน
สิริวัฒน์
นี่ก็สิไปหาตุ้ยๆ พี่น้อง สิซื้อเมล็ดพันธุ์ไปให้นาง วานลืม จะเคยข่าวบ่ได้เอารถขึ้นมาส่องอยู่บ่มัน
ดอกมันเนี่ย
นะ จะไปหา มันคือสิเต็มต้น
ดอกมันอ่อนเรา
มันก็คือบ่เอามาขายดอกอ่อน
มันหมดแล้ว ขายโลละ 100 ละ 100 ว่านี่
วาสนาได้กินเห็ดบดแก่ปะนักเผาอีกแล้ว
เอาไป
อ่อน
ซอยแบบเป็นหัวสั้นหัวคอน
ตอนน้อย เมื่อกี้สิลงมาบ่
สิลงมาเดี๋ยวนี้นะ ทุกคนว่าจะเอาข้าว ข้าวมันใส่แต่กะทิคิว
จักสิข้าวปุ้นจักโลอีกบ่ต่ำกว่า 30 ว่า 20 อยู่ ที่แรกว่า 20
ใครแต่ว่ามันหมดก็จะไปเอา เอาเดียว
ข้าวปุ้นไม่ต่ำกว่า 30 โลค่ะ น้ำข้าวปุ้นนี่ก็โห ส่ำเฮ็ดบุญแบบบุญเฮือน ปีนี้ส่งบูส่งแล้วสิมีคนมาหลาย บุญแรก
หม้อยกหนึ่งจะพอหรือบ่
พอเฮ็ดน้ำ เฮ็ดเข้มๆ ไว้ เฮ็ดนัวๆ ไว้ เขาจังบ่ใส่หลายอะ
สิว่าปีนี้คือน้ำข้าวปุ้นบ่แซ่บเด้
เขาจังบ่มา
เขาก็อาบน้ำให้น้ำมาร้อน
โอ้ย ข้าวปุ้นเพิ่นก็บ่แซ่บ บ่ไป บ่ไป เพื่อน อยากกินซุปเห็ดบดกระด้างค่ะ แซ่บเลยนี่เนี่ย ใส่กบก็แซ่บนะ ใส่ปลาก็แซ่บ ใส่ปลานิลก็แซ่บ จะนิ่งเฮ็ดให้กินแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ยากเงียบๆ นี่ก็กินมาคนเฮา
ต้องแห้ง เขาตากไว้กระแดงพอดี ให้เบิ่งยังเอามาพักเอาอยู่
ซอยแล้วก็บ่ต้องล้างน้ำหรอก
อ๋อ
ซอยใส่ตู้ไว้ ยามอยากเฮ็ดกินแล้วก็ออกมาล้างมาสับสับ นึ่งเหรอ
นึ่งก็ได้ ถ้าเฮาอันล้างแล้ว แล้วเฮานึ่งจังมาสับเอา มันจังสำบาย ถ้าเฮาอันสีนั่นแล้วเทนั่นแล้วมันสีผุใจ
สวยของนาง หม้อก็บ่ทันเอาออกนะ
เอาในเครื่องก่อนก็ได้ มันยังทันไปนะ
ฟันเอียงมาก็ไม่จืด ดวงไม่มีนำเลขค่ะ ไม่ต้องซื้อ ใกล้สิสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้วันที่ 26 แล้วแม่นบ่ ที่ 26 อีกแล้ว พฤศจิกา 3-4 มื้อก็สิ้นเดือนอีกแล้ว ก็เร็วอยู่เนาะ มันก็เร็วแป๊บๆ แป๊บๆ อยู่เนาะ ไปหาเอางัวออกก่อนพี่น้องเอ้ย เอาวัวออกค่ะ ติดตามตอนสวยๆ ก็สิไปนั่งตุ้ยๆ ซื้อเมล็ดผักหอมไปให้นางหว่านนะคะ ตลาดบ่ได้ไปนะคะมื้อนี้นะคะ เป็นอาทิตย์หน้าก็แล้วกัน เมื่อยแฮงค่ะ ตื่นสวย 6 โมง 7 โมงไปตื่น เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ เคยเข้าไปแล้วก็ถามหาอยู่แล้วบ่